One, two, three, come on!
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เราจะมาทำ ยำขนมจีนใส่ปลาทูกันนะครับ องค์ประกอบหลักๆของเราก็นี่เลยครับขนมจีน นี่ครับปลาทูอุ้ยหางหลุดวาย หางหลุดแล้ว ปลาทูนะครับ แล้วก็นี่เครื่องปรุงก็มีนี่ครับ หอม พริก ตะไคร้มะนาว รสดีครับ นี่ผักของเราก็มีนี่ครับ ใบหอม นี่ครับ อันนี้เป็น ที่เรียกที่นี่เรียกผักใบผักแพรวนะครับต้นหอมอันนี้ผักชี ผักชีผักแพรว แล้วก็มี นี่ครับหอมด่วนครับนี่หอมด่วนสะระแหน่นะครับหอมด่วนทางเหนือบ้านเราเรียกหอมด่วนนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะปลาทูกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาประกอบกัน เอานี้มาถึงขั้นตอนการประกอบกันแล้วครับพี่น้อง ครับ นี่ครับปลาทูเราแกะมาได้แล้วนะครับ ไม่มีก้างเหลือแล้ว นี่ครับขนมจีน น่าจะไม่ต้องใส่หมดนะครับ แค่สักหน่อยก็พอแล้วเอาแค่พอเรากิน ปั๊บ อืมนี่ดีกว่า ใส่ลงไป นี่ครับเครื่องปรุงของเรา หอมครับ ที่เราซอยไว้แล้ว พริกครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับตะไคร้ แล้วแต่ชอบนะครับ ชอบก็ใส่เยอะๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับขยี้ขยี้มันหน่อย นี่ครับ มะนาว บีบลงไปเลยครับ ไม่ต้องเปรี้ยวมาก เอาแค่พอควร เครื่องปรุงของเราครับ รสดีที่ขาดไม่ได้ ช้อนก่อน ฟ้าบ ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อย พอ ว่าน้ำปลาสักหน่อยก็ถ้าจะดีนะ นี่ครับน้ำปลาฟืดแล้วพอ แบบนี้ครับก็ขยำได้เลย มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับมันก็เหมือนเราซ่าเนื้อซ่าอะไรนั่นแหละครับ เนี่ยครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ ผักเราก็ใส่ลงไป เดี๋ยวหั่นก่อน ปึ๊บ <coughs> ผักที่เราเตรียมไว้แล้ว ต้นหอมผักชี ผักสะระแหน่ผักแพรว ใบ ผมมีใบไอ้ กระเทียมด้วยนะครับเนี่ยผมใส่ไป ใส่ได้สารพัดใบนะครับมันหอมดีแล้วแต่เรานะครับผักนี่ไม่จำกัด เครื่องลาบนั่นเลยครับใส่ไปบาดไปเนี่ย ผักชีฝรั่งก็ใส่ได้ หั่นหั่นหั่นใส่ไม่ต้องยุ่งยากมากครับนี่ปึ้งเข้าไป อืม ขยำอีกทีครับ ปลาทูผมใส่ไปตัวเลยนะครับเนี่ย นี่ครับพี่น้อง น่ากินไหม เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดู น้ำลายไหล น่าจะโออยู่นะครับนี่เป็นอาหารบ้านนอกนะครับ คนหรูๆเขาก็อาจจะดูไม่อร่อยหรอกแต่ถ้าบ้านเรานี่ถือว่าอาหารก็พอใช้ได้แล้วครับเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดูนะครับ เพื่อนก็ลองไปทำกินกันดูนะครับ อร่อยครับอร่อยแต่เนี้ยทำไม่ยากทำไม่ง่ายครับ เดี๋ยวกล้องนี้อ่านี่ครับเฮ้ยแมลงวันมา อืม อร่อยครับ ทำไม่ยากครับ บางทีบางอย่าง เราทำเคยกินแต่กับน้ำยาป่าน้ำยากะทิน้ำยาอะไรนี่เราลองมาซ่ากินดูครับซ่าขนมจีนบ้านผมเรียกซ่าขนมจีนนะครับ มันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง มาเพื่อนๆลองกินดู เออครับหน่อยไว้ให้สองนิ้วแล้ว ไงฝากเพื่อนๆด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดติดตามให้ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ